วันนี้เรามารู้จักทับลานกันใน 2 นาที อุทยานแห่งชาติ มรดกแห่งผืนป่าลาน ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย อุทยานแห่งชาติทับลานถือเป็นหนึ่งในสมบัติที่มีคุณค่ายิ่ง เป็นพื้นที่ที่ได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2524 และได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นผืนป่าลานผืนสุดท้ายของประเทศ และเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าหายากมากมาย อุทยานแห่งชาติทับลานก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 ครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีและนครราชสีมา ด้วยพื้นที่กว่า 2,236 ตารางกิโลเมตร ทับลานไม่เพียงแต่เป็นบ้านหลังที่สองของเสือโคร่ง แต่ยังเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำและลำธารหลายสาย และยังมีป่าลานที่มีต้นลานขึ้นอย่างหนาแน่น ซึ่งเป็นไม้ตระกูลปาล์มที่หายาก ทับลานมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่า นอกจากป่าลานที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว อุทยานแห่งนี้ยังมีป่าดงดิบเขาที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งที่อยู่ของเสือโคร่ง หมีควายและสัตว์ป่าหายากอื่นๆ การอนุรักษ์พื้นที่นี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และป้องกันการสูญเสียพันธุ์พืชและสัตว์ป่า แม้ว่าทับลานจะเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางธรรมชาติ แต่ก็เผชิญกับปัญหาความขัดแย้งเรื่องการใช้ที่ดิน เนื่องจากมีการประกาศเขตอุทยานที่ทับซ้อนกับพื้นที่ชุมชนและที่ดินเกษตรกรรมของชาวบ้าน ส่งผลให้เกิดการขัดแย้งระหว่างหน่วยงานรัฐและชุมชนตลอดมา ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างรอบคอบและยั่งยืน อุทยานแห่งชาติทับลานเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่ง ทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและศึกษาธรรมชาติที่สำคัญ การอนุรักษ์ และการจัดการที่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ทับลานยังคงเป็นมรดกที่มีคุณค่าสำหรับคนรุ่นหลัง ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวดีๆ ของช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า